สวัสดีครับเพื่อนๆครับ นี่ก็คือ Swelltech นะฮะ ซึ่งจะเป็นของ โอ บี เจ Pipeline นะฮะ อีกตัวหนึ่งที่มีความไวนะครับของข้างหน้าเป็นประมาณปานกลางนะฮะ แล้วก็ truck ข้างหน้าไม่มี bushing เลยนะฮะ truck หน้าเนี่ยมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่ามันจะเป็นสปริงให้ทุกอย่างนะครับ ออกแบบของ Official นะครับ เป็นแบบ Professional เลยนะคือของเป็นของเจมี่โอไบรอันนะครับ เป็นนักเซิร์ฟอีกคนหนึ่งนะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีลายเซ็นด้วยนะครับของเจมี่โอไบรอันนั่นเอง ความไวของมันเนี่ยค่อนข้างจะไวมากนะครับ ตัวสปริงเนี่ยที่เขาให้มาข้างล่างนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมด แปด ขดนะครับ ข้างหน้า truck เนี่ยมันจะไม่มี bushing นะครับก็ทำให้ความไวในการ ในแนวทิวเนี่ยไวมากๆนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลอง feeling วันแรกที่ได้มานะครับในวันนี้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของหน้า deck กันก่อน deck ตรงนี้มันจะอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วนะฮะก็คือ จากตรงที่เป็น ตัวหัวจนถึง tail นะครับ ตรงนี้มันก็จะอยู่ที่ สามสิบสี่นะฮะค่อนข้างจะ อยู่ประมาณกลางๆในไซส์ของผมที่ไปลองดูแล้วก็คือว่าผมว่าจะเหมาะไซส์นี้ก็คือ สามสิบสามเนี่ยค่อนข้างจะ ไวไปนิดนึงก็เลย สรุปก็คือเป็นเจมี่โอไบรอันนั่นเองนะครับ ข้างล่างก็จะมีตัว rubber ในการ เพราะว่ามันไม่มีตัว tail นะมันก็เลยมีเอาแบบมาเป็น ตัวยางแบบนี้มารองรับนั่นเองนะครับสำหรับ สำหรับ concave นะฮะที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้มันก็จะเป็น concave ให้มาเนี่ยค่อนข้างจะหนึบเหมือนกันนะครับค่อนข้างมาเยอะแล้วก็เออ สวยนะครับตรงนี้นะโอเคนะเดี๋ยวเรามาลอง feeling แรกที่ผมจะลองใช้อยู่ว่าในครั้งแรกในการใช้ตัว Swelltech นี่เป็นยังไงนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาทดลอง ขึ้นบอร์ดของตัว โอ บี เจ Pipeline ดูนะครับ ซึ่งเป็นปี สองพันยี่สิบ นั่นเองอย่างที่ได้บอกไปปกติผมใช้ ของ Yow นะฮะ Yow ก็คือเป็นของอีกตัวหนึ่งที่มันเป็น truck bushing นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นระบบสปริงนะครับผสมผสานกัน แต่ถ้าเกิดเป็น เจ้า โอ บี เจ เนี่ยมันก็จะเป็นระบบสปริงไม่ใช่ bushing นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นดู feeling ครั้งแรกๆว่าเป็นยังไงนะ ว่าจะไปรอดหรือเปล่านะ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลย นะครับ โอ้โห อือหือ ต่างต่างมาก ค่อนข้างนะเพราะว่า ดูแล้วมันไม่ โอ้ต้องปรับนิดนึงนะครับเพราะว่า เหมือนกับว่าเราต้องใช้ upper body ซะส่วนใหญ่ upper body ก็คือว่าใช้ส่วนบน นะครับต้องปรับอีกสักแป๊บหนึ่งอะฮะ upper body ก็คือว่าโดยส่วนบนเนี่ย whisker เนี่ยใช้ไม่ได้ whisker whisker คือใช้ ขา นะฮะขาก็คือว่า ใช้ยึกๆอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีแกนทิวเนี่ย ตัว truck ข้างหน้าเนี่ยมันจมลงไปนะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ body ข้างหน้า นะครับ ไม่เหมือนกันละ เนี่ยผมใช้ต้องใช้ข้างหน้าแทน มันจะช่วยในการปรับ จูนท่าของเราให้ดีขึ้นนะฮะ อันนี้ผม เลี้ยวแบบ front เลี้ยวแบบ front ก่อนนะครับ back ผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกันว่าโอเคหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ยังไม่กล้า turn อะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพุ่งเจ้าเนี่ย ยังรู้สึกว่ามันมีแรงแรงส่งดีดออกมาหน่อยนึง โอ้โหไวมาก turn ข้างหลังดูนะ ต้องจูนนิดหนึ่ง เหมือนกับการ wiggle ตัวเท้าเนี่ยแทบไม่ได้เลย wiggle เท้าเนี่ยไม่ได้เลยนะ ผม turn ดู อ่ะได้อยู่ เริ่มปรับได้แล้วนะ เวลา turn รู้สึกวิววิวนิดนึงนะ อือหือ โอ้โห เอ่อ feeling ของการ ขึ้นเจ้า โอ บี เจ Pipeline ครั้งแรกนะ ก็รู้สึกว่ามัน ยังต้องปรับอีกเยอะนะไวไวมากจริงๆด้านทิวนะครับ แล้วก็ ไม่มีแรงส่งนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ที่เป็นพัก bushing ทั่วๆไปเนี่ย มันมีแรง เขาเรียกว่าแรงส่งจากแรงทิวแนวทิวแบบนี้นะ นะครับ ตรงนี้มันกดได้ แต่ถ้าเกิดเป็น bushing เนี่ย ตรงนี้กดไม่ได้เลยนะ มันแค่ ซ้าย หมุนขวาแค่นั้นเอง นะครับ มันก็เลยทำให้ เราติดนิสัย wiggle ก็คือ การ wiggle คือว่ายิกยิกยิกก็คือใช้หัวเข่าเนี่ยในการโยก ตัวบอร์ดนั่นเอง นะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะ มีตัวหนึ่งที่น่าจะลองมาปรับ การ ปรับท่าในการเล่นเซิร์ฟบกนะครับ เพื่อเป็นพื้นฐานในการเล่นเซิร์ฟต่อไปนะฮะอันนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Swelltech นะครับ โอ บี เจ ของ เจมี่โอไบรอันนะฮะซึ่งจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าสนใจมากนะฮะขนาด สามสิบสี่ กำลังดีสำหรับตัวผมนะ ก็ถ้าเป็น สามสิบสามเนี่ยค่อนข้างจะไวไปนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ